กลับมายืนที่เดิม มาวันนี้ full team นะคะ โอ้ยพ่อกับแม่มาเร็วมากสวัสดีค่ะ
You wanna know it?
สวัสดีนีนี่
Do
สวัสดีค่ะ
you want to know it? Do you wanna know?
เจอนีนี่พอดีเลยเดี๋ยวจะได้คุย งาน มาม่าสวัสดีค่ะป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
Yeah,
เมื่อกี้ยังให้พ่ออุ้มมาอยู่เลยอ่ะ
I know how to battle everybody.
ฮะ
Let's
น้องเพ
go this one.
How you get the first?
Oh yeah.
Let it go ไปดูอาหารกันไหม ไปเดินเล่นกันป่ะลูกป่ะ
คนยังไม่เยอะ
บอกไป กุ้งนิ้วคะขอกุ้งอบชีส8ตัว
อันนี้อะไรคะ
หอย
หอย หอยอร่อยไหม ลองกินไหมล่ะ ไม่เอา
นี่นะโบถ่ายนี่หอยชิ้นมาเริ่มเลย
หอยที่นี่ใช้มาจากสุราษฎร์ธานีค่ะส่งตรงมาทุกวันเลย
กินอะไรดีนะ
แล้วมีเฟตตูชินี่หอยด้วยหอยเชลล์
เอาอะไรดีคะ
pineapple ก็น่ากินนะ
อันไหนนะไม่ได้เมนูเลยเหรอ
เอา อึ๊บลุกกันลุกกัน
อ๋ออันนี้ดีกว่าโอเค
กอดคอพ่อไว้ไปต่อแซลมอนที่หนึ่ง ฮามาจิหนึ่งครับโอเค กระพงอร่อยไหมกระพงที่หนึ่งได้ไหมครับ
อันยาเอาอะไรชี้สิลูก
โอเค
กินไหมเนี่ย
เลมอน
กินอะไรนะ
เลมอน
แซลมอน
เต้เมนของขึ้นชื่อของที่นี่
ของขึ้นชื่อคือมาแล้วต้องทาน
กินเลยนี่
คือนี้เลยเห็นไหมเห็นควันไหม
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้ระวังลูก
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
งกวางมาเลย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาเส้นๆไหมคะ
ว่ากวางมาเลยว่ากวางมา
มันกว้างมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
เตี๋ยวเรือขา
มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยเราสั่งไปเรียบร้อยแล้ว
เอาหนึ่งชาม
รอค่ะ
เรือ
สั่งสิ สั่งหน่อย
เอาหนึ่งชาม
โซนนี้ต้องมา
โซนนี้นี่อันนี้อะไรครับ อันนี้ครัวซองสวัสดีครับ
ครัวซอง
ก็ซอง
ครัวซองครัวซองกินกับทัฟเฟิลซุปทัฟเฟิลอ๋อไม่ร้อนนะไม่ร้อน ว้าว
นี่น้าแพรวเอามาให้แล้วขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าน้าแพรวก่อน ขอบคุณค่าเร็ว ขอบคุณค่ะ
ต่อด้วย
ใช่ไหมคะ อุ้ย อันต่อไป
ไป
อร่อยไหมคะ
อันนี้เป็นโซน
รายอาหารสะอาดมากแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายมากนี่นี่เมนูทอดเขาเธอดูสิ
อันนี้แหละของโปรดมามีเลยเนี่ย
เอาไหมคะ
ใช่
พี่ไอวาเอาไหม
มีปีกนี่ไก่ทอดนี่ไก่ทอดพี่ทีชอบไก่ทอดเอาไก่ทอดไปดูก่อน
ทีวันนี้ชอบไข่ทอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่ของเรา
นี่แล้วก็นี่ปลาหมึกย่างดี
ปลาหมึกของเรา
สเต็ก
มากนะโบ
ใช่อร่อยมาก
ที่พูดไปทั้งหมดเดี๋ยวนะโบช่วยออเดอร์ให้เจ้ด้วย
สเต็กเนื้อ
สเต็กนะ
อันนี้เรียกว่าสเต็กเนื้อ
ปลาหมึกย่างแล้วก็อะไรช่วยออเดอร์ให้เจ้ด้วย
สเต็กเนื้อ อันนี้เรียกว่าสเต็กเนื้อ
ปลาหมึกย่างแล้วก็อะไรเมื่อกี้อะไรนะ
Australian Ranger Valley วากิวโอ้โห เนี่ย
นี่ว่าเรา
ดูสินี่ทักพี่เขาก่อนสิ นี่ทักพี่เขาก่อน bye bye พี่เขาด้วย
นี
นักเคเลยเหรอ่
อยู่หน้าเคนะคะพี่
อ้าวพี่ทีบอกอยากกินครัวซอง
ทีตื่นแล้วเหรอ พี่ทีตื่นครัวซองไหมเอาไหมกินครัวซองไหมเดี๋ยวน้าแพรวพาไปเอาไหม
โอเค
เอาไหมครับมาอ่ะพี่เคพามาหน่อยพี่เคพามาเอาครัวซองหน่อยอ่ะเอาแต่ขนม
ครัวซองพี่เคยืนธรรมดาเลยก็ได้ลูก
อ่ะเลิศเก่ง
มันจะ
แต่มันจะเจ็บ
มากลูกกินเลยลูกน่ารักมากเลย ยิ้มยิ้มหวานทีนึงได้ไหมครับ
อร่อยไหม
ยิ้มหวานทีนึงได้ไหมพี่ที ยิ้มหวานบอกเต็มปากเลยครับไม่รู้จะยิ้มยังไง
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวมันจะเจ็บไม่ใช่อะไร
ยืดเลย น่ารักม
โอเค
ได้เหรอ
ากนี่
สงสารเลย
น่ารัก
ไหนป้อนหน่อยคำหนึ่ง
ให้พี่
ป้อนหน่อย
พี่ที
กินหน่อย
ได้ปะ
พี่
ป้อนพี่
กิน
ป้อน
เคคำ
ด้วย
หน่อย
หนึ่งได้ปะ แล้วเสียงครัวซองก็จะหล่นใส่หัวพี่เคเอาไม่ใช่
อือหื ออร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยเอาอะไรอีก เอาอะไรอีกครับ
มันมีอ่ะ
ฮะ
มีไม่ดูอีก ไปอีก
โอ้
ไปดูไอศครีมก่อน
มา อัญญาไปวะ
ไปดูไอศครีมมันไหม
อัญญาไปดูไอติมไหม ไปดูไอติมกัน let's go ไอครีม
ดู
นี่พี่วาดู
นี่ดู เกลืออัลมอนด์กรีกโยเกิร์ตอุ้ยน่ากินอ่ะกรีกโยเกิร์ต
คือตอนนี้เขาเอารสแบบอร่อยอร่อยอุ้ยวานิลาเกลือคุกกี้เธอฉันต้องกินอันนี้วานิลาเกลือคุกกี้
นี่ถ่ายเลยนี่ครั้งแรก แล้วเป็นไอศครีมที่เราชอบมากสุดเลยนะรสยี่ห้อนี้ อุ้ย
อุ้ย มันจะจิ้วใจเลยตรงนี้ค่ะ
ว้าว
วานิลามาดากัสการ์ ต้องลองเลยเนาะ
กี่รสดีคะวันนี้
อันนี้ก็น่ากินอ่ะ วานิลาเกลือคุกกี้โอ้โห กินทั้งนั้นเลย ดีครับ
แล้ววันนี้ได้ยัง
มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือ ของที่ต้องสั่ง พี่พีข้าวไข่เจียวเหมือนเดิมจ้ะ
อันนี้เป็นเมนูที่เขาทำให้เป็นกรณีพิเศษนะ เธอจะมาสั่งข้าวไข่เจียวตรงนี้ไม่ได้นะ
เนื้อเน้น
สั่งชามหนึ่งไปให้
เดี๋ยวมาลูก ไม่มีอุด้งครับมีสปาเกตตี้
เอามาสไลด์ตรงนี้
ปรุงรสดีมากเลยอ่ะ
ได้ครับ ใช่อร่อยมาก
เดี๋ยวรอน้องบัวด้วย
สิ่งนี้คืออะไร
เดี๋ยวเราให้น้องบัวมาก่อน
โอเค
อันนี้คือ prime rib ใช่ไหมคะตัวนี้ bubble score เท่าไหร่คะ อ่ะ6 bubble score 6ชูมือขึ้นอีกนิดนึงชูอีกครั้งนี้เออเลิศ เก่งมากลูก เชื่อน้องพีน้องพีกินมันแล้วนี่นะคะน่ารักมาก นี่เห็นไหมครับความสไลด์ ว้าว
โตแบบจุยซี่
สดจุยซี่มาก
ไปเลยเอาพีไป
อาชิ้นแรกน้องพีรับเลยไหมครับ น้องพีเอาไหมลูก
โอเค
อาจารย์
โอ้โห
แล้วพ่อล่ะ แล้วพ่ออ่ะ
ตักอันนี้พ่อ
พ่อหนูอ่ะ
พ่อเยอะๆตักอันนี้พ่อชอบอันนี้
พ่อหนู
มีคนน้อยใจมีคนน้อยใจ
พี่บีมใส่อะไรบ้าง ใส่หมด
ดูสวย
เอาให้ดูสวย
แล้วก็อันนั้นเยอะๆอันนี้คืออะไร
เยอะๆได้ เอาซอสไหมซอสให้กับร้านไหม
พ่อตอนไหน
ความกตัญญูนี้คืออะไรกัน
เรียบร้อยครับ
ให้พ่อใช่ไหม โอ้ รักพ่อไหม โอเค
ครับน้องพีกำลังจะเอา lobster ไปให้อาตั้มไหวไหมลูก อ่ะเอาไปให้อาตั้มลูก เอาให้พ่อๆก่อนเดี๋ยวพ่อๆน้อยใจเอาให้พ่อๆก่อนลูก เอาให้พ่อๆก่อนไหม เอาให้ใครก่อนจะให้ใครก่อนจะให้พ่อๆหรือให้อาตั้มก่อน
ครับ
อ่ะอีกจานหนึ่งไหมมาเอาอีกจานหนึ่งให้อาตั้มไหม
ตอนนี้อยากกินเนื้อมากกว่า
อ่ะสิลูก อ่ะอีกจานหนึ่งครับ ถือด้านข้างมันไม่ใหญ่มากลูกถือด้านข้างสองข้างอ่ะค่อยๆถือเอาไปให้อาตั้ม นี่
ทำนิดหน่อยเนาะ
เบาๆลูกเบาๆถือดี
นะลูกระวังหล่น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 
ๆเด็กกตัญญูอ่ะแล้วของหม่ามีล่ะแล้วของหม่ามีอะครับ หนูต้องเอาให้หม่ามีด้วยไหม
เอาเกลือไหม
ให้มามีเหรอครับขอบคุณครับ
พ่อมันแข็ง
ชอบมาก
มาก
อาม่า
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกับอาม่าหน่อย
ขอยืนถ่ายรูปกับอาม่าได้ไหมครับ
ใส่เสื้อสีบลูเหมือนกันเลย
น่ารักที่สุด
น่ารักมาก
โอ้โหสองสาวกินมากะลอง
ทำไมไม่กินอันนี้อ่ะ
เจ๊ดาราไปเอามาให้น่ารักมาก
อา
ไหนอายา
เดี๋ยวรีวิวให้ด้วยไหมคะอร่อยไหมคะ ช่วยกินไม่กิน
แล้วดูมือเราอีก อร่อยมาก แล้วจะเดินไปไหนล่ะ
โอเคไหม เข้าไป
ไปไหนดีอ่ะ
มาแล้วจ้าไอติม ไอศครีมกัดแดมกูด X กับคอปเปอร์เรามีรสอะไรบ้างเนี่ย อ่ะนี่รสชาติ มาแล้วอยู่ข้างหน้าเรา7 รส
อันนั้นคือ signature ของเขาเลยค่ะ
นี่คือชิมเหรอคำใหญ่มาก
อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยนะ อันนี้อร่อย
อีกรสหนึ่งที่เราชอบคือรสนั้นใช่
อันนี้อร่อยชัวร์ ตรงปกหรือไม่
อย่างที่คิดไว้
อันนี้กินไว้อันนี้ด้วย
พี่บีมต้องปิดตาแล้วถ่าย
เออ
เอามาเอามา
ตาเขียว
ยัง
ถ่ายเร็วๆดิ
นี่ต้องให้พี่พิมชิมรสนี้ต้องให้พี่พิมชิมรสนี้
อันนั้นคือรสอะไร
นี่
คาราเมลอะไรสักอย่าง
นี่ เออต้องให้ลองชิมรสนี้รสนี้
ชาเขียว
ชาเขียว
นิดนึงนิดนึง ไม่ no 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 เขียวเขียว
อ่ะเร็วๆดิ
เดี๋ยวดิแป๊บนึงอากินอาบัก
ตาเขียว ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ถูก
ถูกต้อง หลับตาไว้หลับตาอยู่หรือเปล่า
แบบซบ
นะคะคนนี้นะคะที่ป้อนไอศครีม มะเขือเทศ
นี่เหรอ โอเคยกโทษให้ ถ้าเป็นน้องสาวนี่คือเตะไปแล้ววิ่งไล่เตะไปแล้ว
โคตรสองมาตรฐาน
ถ้าเป็นเมียก็คือแบบกอดแล้ว อันนี้อร่อยเดี๋ยวไปตักมาอีกดีกว่าอันนี้อร่อย
กินยังไงก็หวาน
อยากได้แค่หนึ่งไม่ได้ไม่พอใช่ไหม หรือไม่ต้องไปข้างหลังเลยต้องไปข้างหลัง